อแมนด้า <laughs> สมน้ำหน้า คนอย่างเธอมันน่าตกลงไปในนรกมากกว่า <laughs>
ไอ้ปันตื่น
ไอ้ไปวันนี้มึงโดนกูแน่มันแกล้งพี่อชิของปันอีกแล้วแม่
ก็เป็นตามภาษาวัยรุ่นนะพี่ หมามองเครื่องบิน
นี่ผมได้ฝึกงานกองละครคุณชายแห่งรักจริงๆเหรอครับ
ปันจะได้เจอพี่อชิแล้วครับพ่อ
อุ๊ยขอโทษครับ หรือฝันไปวะ มึงคอยดูเหอะกูจะจีบพี่อชิให้ดูเว้ยจะเข้าหาพี่อชิยังไงเนี่ย
เราไม่มีโอกาสเราก็ต้องสร้างโอกาสขึ้นมา
ไม่รู้ว่าแม่หรือปันกันแน่เนอะที่เป็นติ่งของอชิเนี่ย
แต่ถ้าปันเป็นแฟนคลับพี่คนเนี่ยก็คงจะดีนะ ถ้ามีคนมาดูแลพี่แบบนี้ทุกวันเนี่ย ก็คงจะดีเนาะ กูสงสัยมานานละนี่มึงชอบไอชีมากกว่าติ่งใช่ไหม
อ๋อ ขอโทษครับ
ปันลืมตัวไปว่าพี่อชิเขาเป็นใครอะครับ
ไปก็แค่ไม่อยากให้พี่ปันอ่ะมันเป็นหมามองเครื่องบินแค่ล้อเครื่องบินมันก็ยังไม่เคยได้แตะเลย
การโกอินเตอร์เนี่ยมันคือความใฝ่ฝันของอชิ
อชิมันเคยพูดไว้ว่ามันจะไม่มีความรักเด็ดขาด
กูถามมึงแบบจริงจังนะเว้ย มึงรู้สึกยังไงกับไอ้อชิ
เพียง
รู้สึกเหมือนเดิมครับ รักมาตลอดเก้าปี
หายไวๆนะครับ
เราก็จะรักตลอดไปครับ ปันไม่กลัวที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้พี่อชิ
แล้วอชิเคยบอกรักปันไหม
ปันต้องสู้แค่ไหนเนี่ยถึงจะได้หัวใจพี่มาครองพี่อชิครับจะเป็นไปได้ไหมครับถ้าปันจะขอคบกับพี่ครับ
ไอ้ปาน
อย่ามายุ่งกับกูได้ไหมวันหยุดกู ชิบหายแล้วพี่อชิเป็นไรไหมครับ
โอ๊ย
ได้ยินหรือเปล่า